เอาอันนั้นคือมาฟ้อนอยู่หั่นบัดนี้ ฮะ เราคือมาฟ้อนอยู่หั่น
เป็นบ้า
โอ้
ปวงยา
เออ
ดีต่อใจใครๆก็ชอบ ชอบ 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 ชอบ
I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing.
อีเข็มสะท้าน